สำหรับใครที่ตามออมสินนะครับงวด 1 ตุลาคม 68 นะ มาดูกันได้นะครับ ส่วนสมาชิก ที่เป็นรายเดือนก็ได้รับกันไปแล้ว แล้วก็ในกลุ่มไลน์ก็ได้ไป ตั้งนานแล้วนะครับสำหรับออมสินนะครับ ทีนี้มาดูกันออมสินงวดนี้เด่นอะไร ออมสินงวดนี้นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 6 กับ 7 นะครับ 6 กับ 7 ผมเน้นที่ 6 นะ ตัวเจาะก็จะมี 6 7 6 8 6 9 6 5 7 8 7 9 7 5 นะครับ 3 ตัว วางไป 2 ชุด 3 6 7 กับ 8 6 7 นะคิดว่าน่าจะเป็น เด่น 6 ชุดเด่นนะครับ 6 7 6 8 6 9 แล้วก็ 78 นะ นี่คือชุดเด่นเนาะ 78 68 69 67 เน้น 6 รอง 7 นะครับ 3 ตัวก็ 367 867รู้สึกว่าจะเน้นที่ 67 เยอะเลยวันนี้ <laughs> สำหรับออมสินงวดวันที่ 1 ตุลา นะครับ เนาะอันนี้ก็คือใบที่ผมให้ในกลุ่มไลน์ไปตั้งแต่รอบแรกนะครับ มีรัฐบาลไทยมีบนล่าง <laughs> โอเค นะครับ ขอให้ผ่านนะครับสำหรับออมสินนะผ่านทั้งรัฐบาลไทยชุดใหญ่แล้วก็ออมสินก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ